การวิ่งนับว่าเป็นกีฬาที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ แค่มีรองเท้าหนึ่งคู่ แล้วก็มีใจแล้วก็ออกมาวิ่งกันนะคะ วันนี้ก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจะสร้างนิสัยการออกกำลังกาย หวังว่ากิจกรรมวันนี้จะเกิดประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
3 2 1 ปล่อย
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีครับ ยวนกับละออครับ
พี่อายุเท่าไหร่คะปีนี้
59ครับ
ได้รางวัลขวัญใจ BAOJI นะคะ วิ่งระยะ 10 กิโลนะวันนี้
10 โลครับ
ได้รางวัลเพราะว่าใส่รองเท้า BAOJI มาร่วมวิ่งด้วย ใส่รองเท้า BAOJI วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นุ่มเด้งดีครับ
วันนี้เราให้เงินรางวัล 2,000 บาท
ว้าวสุดยอด
แล้วก็ให้รองเท้าวิ่งไปอีกหนึ่งคู่เลย
โอ้ สดไว้ใส่ซ้อมแจ๋วเลยครับ
อันนี้พี่ซื้อมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ประมาณเดือนที่2ได้มั้ง
เดือนที่2แล้ว ใส่วิ่งซ้อมมาตลอดเลย
ใส่วิ่งใส่ซ้อมใส่วิ่งใส่ซ้อมใส่ทำงานใกล้ไหนก็ใส่นั่น
มีอะไรอยากฝากบอก BAOJI ไหมคะ
ใส่ดีใส่นุ่ม
โอเคเดี๋ยว
เพื่อนๆพี่ๆมั่นใจได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้อยู่กับคุณอะไรคะ
สายฟ้าครับ
คุณสายฟ้า วันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาวิ่งเอ่ย
ใส่เบาจิมาครับ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะใส่รองเท้า BAOJI มาวิ่ง
ก็สัมผัสแรกนะครับ คือผมชอบเพราะว่ามันเบาอะครับ เหมือนปกติผมเคยใส่คู่อื่นแล้วมันจะออกหนักๆหน่อย แต่พอได้มาลองใส่ BAOJI มันรู้สึกมันเบาแล้วมันก็เด้งด้วย ทำให้ผมแบบวิ่งได้ดีขึ้นเลย
วันนี้วิ่งระยะกี่กิโลนะคะ
10 โลครับผม
10 โลเลย เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยนะคะว่า BAOJI เนี่ยเราเป็นยังไงกันบ้าง
เบาจิใส่แล้วสบายเท้ามากเลยครับ แล้วก็บอกเลยว่าวิ่งแล้วก็ save เข่า save ร่างกายเรามากบอกเลยว่าดีจริงๆครับ
บาโอจิ